สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีดสำหรับคนเปิดซิมใหม่ของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เดือนนี้จะมีแพ็คใหม่ออกมาก็คือความเร็วสูงสุด สิบห้า เมก สิบห้า เอ็ม บี พี เอส แบบไม่อั้นไม่ลดสปีด เดือนละ สามร้อย อันนี้จะสมัครต่อเนื่องได้รวมทั้งหมด หก หก เดือน หก รอบ สำหรับราคาจะเป็นราคาที่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มเรียบร้อยแล้ว จ่ายแค่เดือนละ สามร้อย ถ้วนๆทุกเดือน หก เดือน สำหรับการสมัครนะคะ เติมเงิน เมื่อเติมเงินเข้าซิมเรียบร้อยแล้วให้กดดอกจันเก้าศูนย์ศูนย์ ดอกจันหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่ง ดอกจันหนึ่งเจ็ดแปดศูนย์เจ็ดสี่เก้าเจ็ด แล้วก็สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกสำหรับเงื่อนไขของโปรเสริมนี้ก็คือ พอเราลงทะเบียนซิมแล้วนะคะ ให้เติมเงินเลย เติมเงินแล้วกดสมัครเลยภายในวันนั้น หรือต้องไม่เกิน เจ็ด วันนะคะ สำหรับลูกค้าที่เปิดซิมใหม่ หรือว่าลงทะเบียนใหม่ค่ะ ถ้าอย่างนั้นจะสิ้นสุดการรับสิทธิ์ ถ้าเกิน เจ็ด วันไปแล้วจะสมัครไม่ได้ สำหรับท่านใดหรือลูกค้าท่านใดที่ต้องการซิมใหม่เพื่อจะมาสมัครโปรเสริมเล่นเน็ตไม่อั้นนี้ สามารถดูลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะคะ มีทั้ง ลาซาด้า และ Shopee ลูกค้าท่านใดสะดวกทางไหนก็สามารถคลิกลิงก์เข้าไปซื้อซิมใหม่ได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม แอดมินจะคอยเอาโปรดีๆเด็ดๆมาแนะนำอยู่เรื่อยๆนะคะ คอยติดตามนะคะ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ละค่ะ ขอบคุณค่ะ